มวลสื่อน้ำกันค่ะกับโรงเรียนอาเวมารีอาอุบลราชธานีโดยท่านซิสเตอร์ดร.กัลยาหยาทองคำผู้บริหารโรงเรียนอาเวมารีอาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะท่านสสเปิ้ลนะคะหลังจากเซลฟี่แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะ รวมหนุ่มหล่อสาวสวยที่เป็นพลังของจังหวัดอุบลราชธานีอีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะ สู้งานสานพลังนะคะท่าน พิทยาชัยสงครามท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือท่านสสเปิ้ลนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะท่านมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีและอีกท่านหนึ่งค่ะและอีกคณะหนึ่งนะคะท่าน คุณแม่บัวหลวงขันอาสาพร้อมทั้งทีมงานสทนะคะท่านเป็นกำลังสำคัญและที่เราขาดไม่ได้และพลาดไม่ได้นั่นก็คือท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีปรบมือดังๆให้เจ้าของนะคะ
ด้วยศรัทธาพระศาสนาสอดสอนพนมกรย่อยิงประเสริฐสิ่งย่อยืนพระสดใสงามตะการญาณสโพธิญาณน้อมไหวด้วยศรัทธาพระสัพพัญญูตญาณอันคุ้มค่าจะมากมายมาโนใจน้อม พอได้เพิงเข้าถึงพระนีรพานบุญเทียนพรรษาเรื่องดีงามวาดฟอนถวายพระเมไทยทูลผักวันให้ยืนนานแนวมองอย่าได้พังสำราญสู่ซอยห้อยพันมันยืนบุญเทียนพรรษากองไกลประเสริฐทุกสิ่งมิ่งหมายทอบถวายย่อยืนซ้ำเติมย่อทรงทำโฮมโพใสงามทูลพระขวัญวาดฟอนถึงสัพพนีละพานอันพวงข้ามากมายมาโนใจน้อมขาน้อมไหว ว่าสาธุ
ขบวนจากอา ผ่าน จะตามมาด้วยขบวนจากวัดกลางนะครับกำลังจะเคลื่อนเข้ามา สำหรับบรรดาผู้มีเกียรตินะครับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวอุบลราชธานีและก็ต่างจังหวัดนะครับถ้าท่านประทับใจในงานประเพณีเทียนพรรษาอุบลราชธานีบ่ว่าสิเป็นขบวนต้นเทียนหรือว่าขบวนการแสดงครับท่านก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของท่านครับถ่ายภาพงามๆเซลฟี่รูปเจ้าของแล้วก็ส่งขึ้นไปใน Facebook นะครับซอยกดไลค์กดแชร์น้ำกันนะครับเนาะแชร์กันไปแชร์กันไปหลายๆครับงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีก็ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมกิจกรรมหนึ่งของประเทศไทยนะครับที่ได้ถือเผยแพร่สายตาสู่ชาวโลกครับ
ค่ะหลังจากที่ท่านสสวรสิทธิ์กันตินันแสดงไปหนึ่งชุดนะคะท่านก็กลับประจำที่นะคะโอ้การแสดงมากมายหลากหลายนะคะ
เพื่อที่จะร่วมแสดงอีกหลายๆชุด
ขอบคุณ ดีดไหคุมน้องมุกดีดไหนะคะชุดการแสดงของท่านวรสิทธิ์กันตินันนะคะ ขอบคุณ ท่าน สมาชิก นะคะท่านสสทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมา ร่วมประเพณีที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี ท่านสสวุฒิพงษ์นามบุตรนะคะท่านยังอยู่เป็นกำลังใจนะคะท่านสสเอนะคะ และตอนนี้นะคะขบวนเทียนพรรษาจากวัดกลางกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างประรำพิธีนะคะ และได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลพรินซ์อุบลราชธานี สุขภาพดีเข้าพรรษานี้งดเหล้าเฝ้าระวังโควิด -19 ด้วยค่ะด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลพรินซ์อุบลราชธานี นางป้ายของโรงพยาบาลปินนะคะท่านสามารถฟ้อนรำตามจังหวะได้นะคะ